พี่โม
นี่เธอมาได้ยังไงอ่ะทำไมไม่ไปเรียนอ่ะ
ก็แค่โรงเรียนธรรมดา เรียนไปก็เท่านั้น หนูมาทำงานดีกว่า พี่ดูสิ หนูอะเอากระเป๋ามาด้วย ยังไงพี่ก็ต้องรับหนูเข้าทำงานที่นี่
นี่ลุงกับป้าไม่ให้เธอทำงานสินะเธอเลยอยากมาทำงานที่นี่อ่ะ
หนูโตขนาดนี้แล้ว ยังไงพวกเขาก็ยุ่งกับหนูไม่ได้หรอก
งั้นเดี๋ยวฉันอ่ะให้เธอไปทำงานกับเลขาฉันละกัน นี่นายหางานให้เขาทำหน่อยแล้วกันนะ
ได้ครับท่านประธาน นี่ทำงานอะไรของเธอเนี่ย งานแค่นี้ง่ายๆ ยังทำผิด ถ้ามีท่านประธาน เธอจะได้ทำงานที่นี่ไหม
ก็ว่าอยู่เรียนไม่จบไม่มีความสามารถไม่รู้มาทำงานที่นี่ได้ยังไงที่แท้ก็เด็กเส้นนี่เอง
พี่โม ทำไมเลขาคนนั้นทำกับหนูแบบนี้ แล้วยังมีพนักงานคนนั้นอีก วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่นินทาคนอื่น คนแบบเนี้ยยังเอาไว้ในที่บริษัททำไม
ฉันมีสิทธิ์อะไรมาไล่พวกเขาออกเธอโดนว่าแค่นี้เธอรับไม่ได้แล้วเหรอถ้าฉันไล่พวกเขาออกเธอจะมาทำแทนได้เหรอ
ตอนเนี้ยหนูยังทำไม่เป็น แต่อีกหน่อยหนูทำได้แน่
แต่ฉันอยากให้เธอทำได้อยู่นี้ มาดูนี่สิเนี่ยมีใครไม่ลำบากบ้างต้องทำโอทีถึงเที่ยงคืนแม้แต่เรียนอ่ะเธอยังทำไม่ได้แล้วต่อไปอ่ะเธอจะทำงานได้งั้นเหรอเธอเข้าใจนะ
หนูเข้าใจแล้วค่ะพี่โม
ไว้เธอเรียนจบแล้วอ่ะค่อยมาทำงานที่นี่ฉันเหลือที่ให้เธอไว้เสมอแหละ